เราจะพาไปกินอะไรแซ่บๆเปิดตรงที่สามย่านแล้วค่ะทุกคน
เดินทางสะดวกมาก มันติดกับถนนที่ค่อนข้างใหญ่เลย
ใช่
แล้วสามารถนั่งแท็กซี่มาได้สบายมาก
พัดเนี่ยสายตลอดสายตั้งแต่มัธยมแล้ว
หกโมงยังไม่มา
ยังไม่มา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปกินอะไรแซ่บๆอะไรแซ่บๆทุกคนก็ต้องนึกถึงเป็นยำใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามซีมงมาเลยค่ะ เดี๋ยวซีมงจะพาไปกินยำแถวสามย่าน ร้านเนี่ยรับรองว่าทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างแน่นอนไปค่ะ เราก็มาเจอกับเพื่อนหนึ่งคนแล้ว นั่นก็คืออ้อมกล้วยค่ะ นี่เลยทาแดม วันนี้เดี๋ยวเราจะพาอ้อมกล้วยเนี่ยไปกินร้านยำ ส่วนมากร้านยำเนี่ยจะอยู่แถวห้วยขวางรัชดาใช่ไหมอ้อมกล้วย
ถูกต้องรู้สึกว่ามันไปยากไงรถติดคนเย่อะ
ใช แล้วเราอยู่แถวๆนี้เนาะแถวสยาม
ถูกต้อง
ซึ่งซีมงวันนี้มีจะบอกร้านยำร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านดัง
อ่าใช่
ซึ่งตอนนี้เขามาเปิดตรงที่สามย่านแล้วค่ะทุกคน
ยำอีเปีย
ยำอีเปียค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปชิมไปกินกันนะคะว่ายำอีเปียเนี่ยที่มันโด่งดังมากๆแถวห้วยขวางเนี่ยรสชาติมันจะเป็นอย่างไรเนาะอ้อมกล้วย แล้วมันมาเปิดที่สามย่านแล้วมันอยู่ตรงไหน ตามไปค่ะ เดี๋ยวซีมงพาไปตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วค่ะ ร้านก็ตั้งอยู่ที่ตึกมินทาวเวอร์เนาะถ้าซีมงอ่านไม่ผิดนะคะนี่นะคะ การเดินทางไงคะอ้อม
เดินทางสะดวกมาก มันติดกับถนนที่ค่อนข้างใหญ่เลย
ใช่
แล้วสามารถนั่งแท็กซี่มาได้สบายมาก
นัดเพื่อนไว้สามคนซีมงเจออ้อมกล้วยคนแรก แล้วก็อีพัดเนี่ยสายตลอดสายตั้งแต่มัธยมแล้ว อีนี่จะได้กินเมื่อไหร่ กล้วยเรารอใคร
ตอนนี้เรารอนางงามท่านหนึ่งซึ่งเรานัดกันห้าโมงและตอนนี้ก็
อืม กี่โมงแล้วคะ
สามสิบเจ็ด
ห้าโมงครึ่ง
ตรงเวลาไม่มีจริง ตรงเวลาไม่มีจริง
แรกมาแล้วนะคะก็คือยำปลากระพงฟูนั่นเอง โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี ซึ่งบอกเลยนะคะเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูเด็ด เป็นเมนูฮิตของร้านเลยนะคะ อันนี้คือ
คางกุ้ง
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 อันนี้คือ
สามชั้นทอด
สามชั้นทอด อันนี้คือ
ยำข้าวโพดกุ้งสุก
อย่างเลยนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ เส้นมาม่านะคะ บอกเลยว่าเส้นมาม่าเนี่ยเป็น item หลักของที่นี่เลย กินกับยำอร่อยมากติมชอบมากมากี่ครั้งก็ต้องสั่ง ยำคอหมูเท่าคั่ว โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี ยำแซลมอนแซวใจ ยำหอยแครง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้า หกโมงเรานัดกันห้าโมง
นางงามก็
ยังไม่มาเอ๊
ยังไม่มา นางงามมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
โอเคมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
นัดห้าโมงถึงสองทุ่ม อันนี้แพตตี้ชอบกินอะไรคะ
อ่าชอบกินแซลมอนค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อันนี้ก็น่ากิน
อ่าเคยกินไหมคะเคยกินยำอีเปียไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกใช่
ไม่เคยเนาะนี่มาจากใต้เนาะ
บ้าเป็นคนเหนือ
โอเคคนเหนือ
เอาดูหน้าด้วย
อาหารได้ตั้งแต่ห้าโมง <laughs> ผักลองชิมอันนี้ก่อนก็คือ
ยำปลาดุกฟู
ยำไม่ใช่ค่ะ
ปลากระพง
ปลากระพงฟู
โอเคคนเหนือร้อยเปอร์เซ็นต์
เหนื่อยจังไม่น่าพูดเลย
อืมรสชาติดีมาก ทานกับเส้นมาม่า
ทำไมเส้นมาม่าหยิกเหมือนผมเลยอะ
ผู้ชายชอบ
โอเคร้อย
อร่อยไหมคะ
แป๊บค่ะยังไม่กินค่ะ
โอเค
อืมที่สุดยำข้าวโพดกุ้งสู้
อันนี้ มึงก็เอาไปแกะบนจานมึงดิมึงจะมาแกะอะไรตรงนี้
เอ้าลืม
อีวัว
<laughs> ชอบกินกับหอมนะอันนี้เป็นไม่มีปลาร้าเนาะใครไม่ชอบปลาร้าก็แนะนำ
มีปลาร้า
ใครไม่กินปลาร้าก็สามารถติ๊กได้เลยว่าไม่เอาปลาร้าหรือเอาปลาร้า
อืมมีไม่เผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากไม่ใส่พริกเลยก็มี
แล้วแต่ เลือกได้หมด ส่วนตัวชอบอันนี้ โกโก้ อ่ะเดี๋ยวมาลองนี้อีก ต้องกินกับมะนาว อืม เดี๋ยวเรามาสุดที่รักรักที่สุดยำแซลมอนแซลใจ
สุดท้ายในการ ยังไงคะยังไงคะพี่จี้ยังไงเอ่ย
ดีจีให้สิบ กับใครที่อยู่แถวนี้นะสามย่านไม่ต้องไปไกลถึงรัชดายำอีเปียเข้ามาถึงนี่แล้วจ้าลง บี ที เอส พญาไท
อ๋อ
ราชเทวีแต่ถ้าเป็น อาร์ ที เอ่อลงหัวลำโพงนั่งวินมาต่อใกล้นิดเดียวเดินทางสะดวกมากจอชิมน้ำนี้ค่ะ เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงหอยแครงอ่ะเดี๋ยวเอาหอยแครง
ตักไปเลยค่ะตักไปทั้งตัวค่ะหล่อนจะมาทิ้งฝาไว้ในจานนี้ไม่ได้นะคะ
อ่ะแล้วก็ใส่น้ำใช่ไหมเอาด้วย
ผู้ชายชอบเนาะ
ไม่ชอบ
ผู้ชายชื่อ
พูดไม่ได้ค่ะ
โอเคคนนี้ชื่ออันใหม่
นี่ชิมอันใหม่
อันนี้ชื่ออันใหญ่ ใหญ่มากร้อยกว่าโล
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
แบบสุดให้เต็มสิบ
ยำปลากระพงฟูหมด หมด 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 ยังไง
อร่อยมากเลยค่ะวันนี้
อิ่มแบบมากแบบแบบมากไม่คิดว่าอิ่มขนาดนี้
ไม่รู้จะพูดอะไร
ทำไมอะคะ
ไม่ได้กิน
เราคนนี้ก็ไม่ได้กินค่ะ
เพราะว่าเพื่อนเพิ่งไปทำฟันมายังปวดฟันอยู่เคี้ยวของแข็งไม่ได้
โอเค
เช่น ก็ไม่ได้เพราะแข็ง
ว้าย ได้หมดแล้วนะคะ เราให้ดูความอร่อยตรงนี้เสื้อกินด้วยอย่านะคะ ไม่ได้มันดู
เสื้อหิวแหละ
เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะทุกคนเราสั่งมากี่อย่างนะคะ เจ็ดอย่างนะคะ ซึ่งทำลายสถิติคือกินหมด เพราะปกติซีโมงไปร้านยำที่ไหนกินไม่ค่อยหมด เพราะว่าเป็นคนที่กินยำไม่เก่ง แต่มาที่นี่คือแบบถูกปากมาก
จ้างไง
ให้แบบที่สุดของที่สุดเลยก็คือก็คือให้ให้ชอบอันนี้ปลากระพงฟูมันคือคือวิญญาณนะคะตอนนี้หมดแล้ว
ให้เท่าไหร่คะ แต่เพื่อนบอกว่าเป็นปลาดุก
ปลาดุกฟู
ไม่ใช่เป็นกระพงนะคะใครที่อยากกิน
ปลาดุกฟู
เอ่อให้มันให้ให้ความคล้ายๆกันแต่มันรสชาติ
มันจะเป็นปลาน้ำเค็มเนาะ
เนาะ อ่า
ถ้าเป็นปลาดุกจะเป็นปลาน้ำจืด
จะไงคะจะไง
ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มกินไม่ค่อยได้ค่ะ
โอเค
โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเส้นมาม่ากินกับน้ำยำอร่อยมากชอบมาก ชอบมากจริงๆสุด
หมูสามชั้นอร่อยไหมคะ
ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ร้านไหนหรือซีโมจะพาไปกินอะไรต่อนะคะทุกคนฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องซีโมงเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวซีโมงจะตั้งใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตะลุยกินนั่นกินนี่ไปทำนั่นทำนี่ตามวิถีซีโมงบ๊ายบายค่ะ ไปตามกัน